หน้าใหม่ หนูรัตน์ ธิดาพรเปิดหน้าใหม่ หลังทำศัลยกรรมทำชาวเน็ตแห่ถามหาหมออีกด้านรีบเบรก ให้ดูดีๆงานนี้เอ้เลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้หนูรัตน์ ธิดาพรเน็ตไอดอลคนดังได้เปิดเผยภาพที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมหน้าใหม่ ด้วยการผ่าตัดเลื่อนขากรรไกรและจัดฟันไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนูรัตน์ได้ออกมาอัปเดตเปิดภาพหน้าใหม่ หลังศัลยกรรมเกือบครบเดือนผ่าน เฟซบุ๊ก สุภัคชยาชาวคูเวียงเฮเลน พร้อมแคปชั่น น้องเฮเลนหน้าคนใหม่ สาวเกาหลีสวยแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ งานนี้เล่นเอาหลายคนอึ้งปากค้าง เพราะความสวยแป๊ะปังแถมยังหน้าเปลี่ยนไปมาก จนจำหน้าเก่าไม่ได้เลยด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถามหาหมอ และคลินิกที่ทำศัลยกรรมให้หนูรัตน์กันรัวๆเพราะอยากสวยปังแบบนี้บ้าง อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตอีกด้านเข้ามาคอมเมนต์เบรกว่า ให้ซูมดูดีๆ เพราะรูปดังกล่าวน่าจะเป็นรูปที่ใช้แอปแต่งรูปแถม ยังเทียบกับรูปที่หนูรัตน์เคยลงไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม และคาดว่ารูปนั้นน่าจะเป็นหน้าปัจจุบันจริงๆของเจ้าตัวมากกว่าแต่ถึงอย่างนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวดูสวยขึ้นจริง ฮ่าฮ่า